กราบสวัสดีนะครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เอ่อช่อง Channel Leon S Kennedy Game นะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อที่ยาวไปนิดนึง แต่ว่าก็ชื่อนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เอามาจากเอ่อผีชีวะ หรือที่เราเรียกกันว่า Resident Evil นะครับ หรือตามชื่อของที่เป็นทางการของภาษาญี่ปุ่นนะครับ Biohazard นั่นแหละครับ ก็วันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาลงแรงค์ Commander นะครับ ซึ่งผมก็เล่น ROV มาสักประมาณ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามถึงห้า ปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะทำ เอ่อ วิดีโอ YouTube เลย เนื่องจากภาระต่างๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาโซโล่ทีมนะครับ ก็ซึ่ง เอ่อ ไม่รู้ว่าจะได้ตำแหน่ง mage ไหม ไหมนะครับ เพราะว่า เอ่อ ส่วนมากตำแหน่ง mage carry ยืนเลนเนี่ย คนจะเป็นที่ต้องการมากที่สุด ถ้าไม่ได้ตำแหน่ง mage ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะเล่นตำแหน่ง tank หรือ support ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย บอกตรงๆเลยนะครับ ผมเล่น carry เป็นหลัก หลังๆก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็น mage พอ mage แล้วก็มาเป็นป่า ป่าแล้วก็มายืนเลน สุดท้ายก็มาจบที่ เอ่อ ตำแหน่ง tank หรือว่า support นะครับ ซึ่งนะ เมื่อก่อนตัว carry นี่โกงมาก แต่เดี๋ยวนี้การเล่น carry เล่นยากมาก ทำไม เพราะว่า damage ของ carry แต่ละตัวเนี่ยถูก drop ลงนะครับ ไม่ให้โกงแบบเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ย ปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียว ฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรแป๊บเดียวก็ carry ก็เกิดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ โอ้โห แบบว่ายิงเบามาก อ่า carry ส่วนมากถ้าเล่นดีๆเนี่ยก็จะเกิดช่วงต้นๆ อ่า ประมาณสัก เกือบๆกลางๆเกม เกือบๆกลางๆเกมแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ต้อง ถ้าจะเล่นให้เกิดที่มากให้ดีมากที่สุดเนี่ย ต้อง อ่า fight ช่วงประมาณกลางๆเกมถึงช่วงท้ายเกม ก็ไม่ให้เป็นที่เสียเวลานะครับ ก็จะมาลงแรงกันเลย ไม่รู้จะได้ตำแหน่ง mage หรือเปล่านะ อ่า อ่า เดี๋ยวต้องรอดูทีมนะครับ เพราะว่าบางทีเขาชอบแย่งตำแหน่งกัน ทั้งที่เลือกตำแหน่งไปแล้ว อืม ดูเหมือนอีกคนจะคิดไม่ออกนะครับ ว่าจะแบนอะไรดี อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นตัว Azzen'ka นะครับ
The shifting sands are at my command.
ช่วงนี้ตัว Azzen'ka นี้ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ เพราะว่า อืม เวลาเข้า teamfight อะครับ เขาหนีค่อนข้างจะยาก skill เนี่ยต้องแม่น อ่า จะมี skill ยก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น skill หนึ่งมั้ง skill ยกเนี่ยก็ไม่ได้ยกแบบคิกซี่นะครับ Azzen'ka เนี่ยจะยกประมาณว่ายกนิดนึง แล้วก็ stun นิดนึง แต่ผลพวงของ skill สอง อ่า ที่เป็นลูกบอลทรายครับ ผมก็จำชื่อ skill ไม่ได้ มันจะ อ่า ทำให้อีกฝ่าย stun คือ stun stun แบบ อ่า ไม่ใช่ stun มึนครับ คือ stun แข็งไปเลย ตัวแข็งไปเลย ก็โอเค เจอกับนาตาย่าอยู่เลนกลางนะครับ งานนี้อาจจะยากนิดนึง ถ้าเดินไม่ดีตายได้แน่นอน ทีมเรารู้สึกจะเป็นฝ่ายล้วงหมดเลย ก็ดูจากฮีโร่ของทีมแล้วนะครับ งานนี้เล่นยากแน่นอน ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ก็งานนี้ก็น่าจะต้อง safe เล่นแบบ safe safe ไปก่อนจนกว่าจะ เออเลยช่วงกลางเกมขึ้นไปพอเริ่มมี damage อืม เจอกับนาตาย่า เอาละนาตาย่าไปป่วนป่า
Just a wraith upon the sand.
ขึ้นไปข้างบน
Watch your step.
เอาแหละ งานนี้น่าจะได้หนึ่งตัวครับ อ้าวเรียบร้อย อ่า ได้หนึ่งเสียหนึ่งนะครับ
Life is all just a mirage.
อื ม skill ของนาตาย่าเนี่ย เอาจริงๆนะครับ ถ้าไม่ไปชิดตัวจริงๆเนี่ย หลบง่ายมาก เพราะเรากะเดาทางของเขาถูก
Are you lost, traveler?
อืม ดูเหมือนทาร่าจะมาเสริม อ้าว
Water is much sweeter
อ้าว
in the desert heat.
อ้าว ไปไปมาเพิ่งสังเกต ทีมเราไม่มี carry อืม งานนี้ก็ไม่รู้จะจบ บทแบบไหน เดี๋ยวต้องรอดู
Just a wraith upon the sand.
เอาละครับ ได้หนึ่งตัว เรียบร้อย
Sky high.
ยกซะหน่อย
Quicksand.
อ่า แก๊กเกือบไป ดูเหมือนทีมฝ่ายตรงข้ามเขาเล่น อ่า น่าจะรีบเอาคิวนะครับ เพราะว่าเขาร่วมทีมไฟท์บ่อยมาก
You lost, traveler?
อืม ผมจะไม่พยายามยืนในที่โล่งนะครับ เพราะว่า Azzen'ka นี่หนียากมาก
Quicksand. Life is all just Our middle lane tower is under attack.
อืม ดูเหมือนเลนล่างจะมีปัญหา เช็คพุ่มสักหน่อย
Just a wraith upon
เสร็จครับ อามูลาดไม่มี skill แย่เลยตอนนี้ เรียบร้อย นาตาย่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอดป้อมกลางสักหน่อย โอ้โหบัตเตอร์ไฟมา โยก บัตเตอร์ไฟน่าจะฟาร์มนะยังไงใช่จริงด้วย จะประมาทไม่ได้นะครับ เพราะ Azzen'ka เนี่ย อย่างที่บอกไปนี่หนียากมาก เพราะเพราะฉะนั้นห้ามประมาทเลย ประมาทไม่ได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ก็ตอบไปเรื่อยๆนะครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยแข็งไปหนึ่ง ได้ป้อมล่างแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่เข้าลึกไม่เข้าลึก เสี่ยงไม่ได้ครับ เล่น Azzen'ka นี่เสี่ยงไม่ได้
Ultimate.
เอาละนาตาย่า ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะครับ หมีตาย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราคิวให้แทน เรียบร้อยครับ
An enemy.
เสร็จ
Down.
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
Azzen'ka นี่เป็นตัวที่ป่วน ป่วนพอควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคิกซี่นี่ก็ อ่า น่าจะพอๆกัน เวลาทีมไหนนะครับ ที่เล่นแล้วใช้ตัว Azzen'ka เนี่ย อันติเนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะ ใช้ตอนที่มี team fight จะดีสุดครับ เวลาเขารวมตัวกัน ห้า คนอย่างเงี้ย ตัว ulti เนี่ยมีประโยชน์มาก เพราะมันจะทำให้หนืด หนืดด้วยแข่งด้วย เรียบร้อยครับ เก็บไปอีก หนึ่ง งานนี้น่าจะง่ายอยู่นะ บัตเตอร์ไฟยังไม่เห็น ออกไปอยู่เลนนู้น เรียบร้อยครับ ได้ป้อมกลาง เรียบร้อยครับ อย่างนี้ใส่อันติ เสร็จครับ นาตาย่า ยกป่วนไปหน่อย สกิลเด้งดึง แต่ทีมนู้นก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสลิมเกิดเนี่ย โดนกระโชกไส้แตกแน่นอน
Destroyed a tower. Enemy dragon has been defeated.
อ้าว เพื่อนเราซวยแล้ว อันติสกัดไปก่อน แย่แล้ว แย่แล้ว อืม จะเสร็จไหม จะเสร็จไหม โดด
Our middle lane tower is under attack.
อืม พี่หมีบอกว่าระวังกลางนะครับ แต่ก็ระวังให้อยู่นะ อุ้ยแย่ อืม แก๊กได้
Keep an eye on Slayer.
ก็ถ้าทีมคิวได้นะครับ เราก็กดให้กำลังใจเขาหน่อยนะ เผื่อได้มีกำลังใจในการเล่นนะ ทาร่าแหลม
Is under attack.
งานนี้ไม่รอดนะครับ อืม ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พากย์เลยนะครับ ก็อาจจะพูดติดๆกับติดๆขัดๆไปบ้างนะ เพราะว่า เขินเหมือนกันนะ เอ่อ เพิ่งอัดการพากย์เป็นคลิปแรกเลยครับ ก็อาจจะฟังแบบติดๆขัดๆไปหน่อยนะ
Your tower has been destroyed.
อ้าว นาตาย่าไม่รอดแล้วแหละ
An enemy has been defeated.
เลนล่างมีปัญหานะครับ แต่เราลงไปไม่ทัน เดี๋ยวช่วยเลนบนก่อน โอ้โห เดี๋ยวต้องลงไปช่วยเลนล่างก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าโดนไถเยอะเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ยังแหลมไม่ได้ ยังแหลมไม่ได้ เรียบร้อยครับ บัตเตอร์ฟลายไปแล้วหนึ่ง สลิมจะหนีทันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาเช็คแมปดู สลิมไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวก็เคลียร์คลิปนะครับ อ้าว ข้างบนแก๊กเปิดเดี่ยวนะครับ ไปแล้วหนึ่ง ก็ถ่ายป้อมได้ก็ถ่ายเลยนะครับ แต่ก็ต้องรีบหนี เกมนะครับ ไม่ว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบต้องห้ามประมาทนะครับ ไม่งั้นถ้าเราประมาทยังไงก็ตายฮะ เกมอาจจะพลิกได้ทันที ส่วนมากอ่ะ อ่า ที่ผมเล่นๆมานะ ตามประสบการณ์นะ พอทุกคนอ่ะ พอเกมได้เปรียบแล้วอ่ะ เอ่อ ชอบเล่น ชอบประมาทอย่างเงี้ย บางคนก็เดินไปคนเดียว เคลียร์คลิปคนเดียว ดันคนเดียวนะครับ สุดท้ายตายนะครับ เกมพลิก เกมอาจจะพลิกได้เลย ถ้ายิ่งเป็นตัว damage หลักของทีมเราด้วยเนี่ย ทาร่าเขาก็พยายามกันนะครับ อ่า ถอยก่อน ถอยก่อน จะพึ่งเข้าไป แย่แล้ว อือหือ ผมกะแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราประมาท ยังไงก็ตายครับ และเกมมันก็จะพลิก แล้วเหลือพี่หมี พี่หมีตายแน่นอน เรียบร้อย ไม่รวมแพ้นะครับ พี่แก๊กเขาบอก แต่ว่าประเด็นก็คือ อ่า ถ้าทีมไม่รวมนะครับ เราต้องรีบถอย ถ้าไม่ถอยก็เป็นอย่างนี้ครับ เกมพลิกเรียบร้อย จากเกมที่ได้เปรียบก็กลายเป็นเสียเปรียบ
Our base tower is under attack.
อืม เดี๋ยวต้องอันติกันบ้านไว้ก่อน ยกครับ ได้พี่นาตาย่าหนึ่งตัว สลิมนะครับ โยนหอกมา อืม งานนี้ก็เล่นยากเลย
Dark Slayer has been defeated. Rally! Dark Slayer has been summoned.
ดึงดึง นั่นแหละ พี่หมีอย่าเพิ่งเข้า พี่หมีถอยมาก่อน ยกนาตาย่า เรียบร้อยครับ นาตาย่าไปแล้วหนึ่ง
Retreat. Let me get the buff.
ก็ทีมไม่พร้อมก็ต้องถอยนะครับ ถ้าเขาบอกว่าให้ถอยเนี่ยเราก็ต้องถอยก่อน เพราะว่าพี่แก๊กไม่ยอมถอยนะครับ พี่แก๊กอยากจะรีบจบ
Retreat. Slayer has not respawned. Rally! Retreat.
อืม ต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ติดริมถนนก็จะมีเสียงแทรกมาเป็นระยะระยะ จะได้ไหม พี่มูลาดแหลมแล้วแหลม โอ้ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วถอยก่อน แย่แล้วครับ อืม ยก โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว อ้าว ได้อยู่ครับ อ้าว สี่ตัวชนะครับ เรียบร้อยครับ คลิปเข้าบ้าน ก็นี่ครับ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ อาจจะแบบว่า บางคนอาจจะเล่นแรกๆติดๆขัดๆก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ลองสังเกตการเดินการเข้าการถอยการออกดู ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
The shifting sands are at my command.